iPhone 14 โทร Satellite ได้ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ครับว่ามันคืออะไรยังไงกันนะครับ
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold.
สำหรับแฟนๆ iPhone 14 นะครับ คุณก็คงตามกระแส iPhone 14 จะมีข่าวอัปเดตมาอยู่เรื่อยๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ จะมีข่าวมาบอกว่ามันจะเป็นเหมือน iPhone 4 อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนหลังนี่คือ iPhone 4 นี่มันจะเป็นกระจกหมดถ้าคุณจำได้นะฮะ รุ่นแรกๆเลยจะเป็นกระจกเลยนะครับ ด้านหลังเป็นกระจก แล้วก็กล้องนี่ก็จะเรียบติดกับกระจกไปเลยนะ จะสวยคลาสสิกมาก ข่าวเรื่องนี้มีมาหนาหูมากจนกระทั่งมาไม่นานนี้เองก็มีข่าวลือออกมาใหม่บอกว่ามันไม่ใช่แล้ว มันจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นแล้ว มันจะเป็นเหมือน iPhone 13 นี่แหละนะครับ แต่ว่า body มันจะบางลงมานิดนึง นิดเดียว แต่เลนส์เนี่ยจะใหญ่ขึ้น กล้องจะใหญ่ขึ้น แล้วก็จะหนาขึ้นด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ข่าวมันก็จะอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าวันที่ Apple จะวางแผงกันเป็นเรื่องเป็นราวนั่นเองนะครับ ก็พอถึงวันนั้นเราก็คงจะไม่รู้ว่าข่าวลือทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมันตรงหรือเปล่านะครับ มันผิดเพี้ยนหรือเปล่านะครับแต่วันนี้นะครับเรามาคุยกันที่เขาบอกว่า iPhone 14 มันสามารถโทร Satellite ได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้นะฮะเป็นข่าวลือนะครับที่รวบรวมข้อมูลมานะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะจริงมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะฮะก็ ไม่ดราม่ากันนะครับ ก็ถือว่ามาฟังมาแชร์ข้อมูลด้วยกันนะครับ เรื่อง Satellite นะครับมันเป็นอย่างนี้ ก็คือว่า เวลาโทรศัพท์ที่เราไปใช้ปกติเราต้องใช้สัญญาณคลื่นนะครับ จากองค์การโทรศัพท์ใช่ไหมครับ หรือสัญญาณ Wi-Fi เราก็อาจจะใช้ Wi-Fi calling ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติคุณเข้าป่าเข้าเขาไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่คุณจะทำก็จะต้องเหมือนทหารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือโทรโดยใช้ Satellite นะครับ เรื่องนี้มันก็เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาแบบว่ามันมีอะไรเยอะมากเลยอย่าง คุยเรื่อง Satellite กันนิดนึง อย่าง Elon Musk เนี่ยเขาก็มีนะครับ มี Starlink ที่เป็นจานดาวเทียมอันเล็กๆเลยติดตั้งกันเองได้ง่ายๆเลย คลาสสิกมากแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันเท่านั้นอะไรเงี้ย คุณสามารถไปที่ไหนก็ได้ เขาบอกว่าขอให้ clear sky แค่นั้นเอง คือให้ท้องฟ้าใสอ่ะ คุณไปวางปุ๊บ คุณลิงก์แอปคุณ คุณสามารถมีคลื่นสัญญาณนะครับอินเทอร์เน็ตใช้งานได้ ซึ่งการอัปโหลดและดาวน์โหลดเนี่ยแรงมาก แรงกว่าอินเทอร์เน็ตแรงๆที่เราใช้ที่บ้านเราอีกอะไรเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าแบบนั้นนะฮะ แต่ว่าข้อเสียคือว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกประเทศนะฮะ มันก็อาจจะมีบางประเทศที่เขา เขาจำกัดไว้อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ให้ใช้อะไรอย่างเงี้ยด้วยเหตุผลแต่ละประเทศกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คราวนี้มันก็เป็นเรื่องของ Satellite คราวนี้ iPhone 14 เนี่ยเขาก็บอกว่าคุณสามารถใช้ Satellite โทรได้ในตอนที่คุณไม่มีคลื่นสัญญาณนะครับโทรศัพท์ของคุณแต่ว่าไม่ใช่คุณใช้คุณไปที่ไหนแล้วคุณก็จะใช้ Satellite โทรได้ตลอดไม่ใช่เฉพาะ Emergency เท่านั้นหรือว่า Text Message ข้อความสั้นๆนะครับก็ถือว่ายังมีข้อจำกัดอยู่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีทีเดียวคือถ้าสมมุติว่าใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ทั่วไปถ้าสมมุติว่าเราเข้าป่าไปเกิดหลงป่าหรือว่ามีอะไรจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะโทรขอความช่วยเหลือได้อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าจะ text ข้อความสั้นๆหาเพื่อนหรืออะไรต่ออะไรพวกนี้ได้อันนี้เขาบอกว่า iPhone 14 จะทำได้แบบนี้นะครับซึ่งถือว่ามันก็จะดีมากเลยนะครับส่วน คุณที่กำลังติดตามรายละเอียดเรื่อง iPhone 14 ว่ารายละเอียดอื่นๆมันมีอย่างไรบ้างมันมีสีอะไรบ้างกล้องมันเป็นยังไงมันมีชิปอะไรอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ตามได้ที่ช่องนี้นะครับก็ไล่เข้าไปใน playlist ก็ได้ไปดู playlist เกี่ยวกับ phone นะครับหรือเกี่ยวกับ Apple นะครับก็จะมีเรื่องของ iPhone 14 อัปเดตข้อมูลใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับพอมีข้อมูลใหม่อะไรมาปุ๊บผมก็รีบเอามาอัปเดตให้คุณฟังกันเลยนะครับก็หวังว่าจะชอบนะครับส่วน iPhone นะครับ 14 ถ้าคุณรออยู่นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับคิดว่าเดือนกันยายนนี้ก็จะมีการเปิดตัวเช่นเคยเหมือนทุกปีนะครับตอนนี้ก็ไม่มีข่าวว่าจะเลื่อนอะไรเพราะฉะนั้นเดือนกันยายนนี้มีโอกาสที่ได้เจอกับ iPhone 14 แน่นอนครับก็ฝากคลิกไลค์ฝากแชร์กดไลค์ง่ายนิดเดียวนะครับกริ้งใครยังไม่ Subscribe ฝาก Subscribe ด้วยนะฮะจะมีข้อมูลอย่างนี้มาให้คุณฟังกันเรื่อยๆนะครับ ชอบวิดีโอ production อยากเรียนรู้เรื่องตัดต่อถ่ายรูป หรือว่าถ่ายวิดีโอยังไงให้มันเป็นโปรหรืออะไรพวกนี้นะครับช่องนี้มี playlist อยู่ด้วยคุณเข้าไปเลือกดู เรื่องที่คุณเฉพาะที่คุณสนใจได้ไม่ต้องไล่ดูทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยไปเจาะเฉพาะเรื่องได้เลยนะครับก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Tested by the motion, loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion.